สวัสดีครับ ตื่น ตื่นได้แล้ว เช้านี้เราจะมาอ่านเรื่องริดสีดวงตากันนะครับ หรือ Trachoma
Trachoma, Trachoma.
โรคริดสีดวงตา
ริดสีดวงตาเป็นโรคตาอักเสบเรื้อรังที่พบได้บ่อยในพื้นที่แห้งแล้งกันดารมีฝุ่นมากและมีแมลงหวี่มีแมลงวันชุกชุม กันดารพบได้ในคนทุกวัยแต่จะพบมากในเด็กก่อนวัยเรียนที่พ่อแม่ปล่อยให้เล่นสกปรกทั้งวัน กูเลย การอักเสบจะเป็นเรื้อรังเป็นแรมเดือนแรมปีและอาจติดเชื้ออักเสบซ้ำๆหลายครั้ง นอกจากภูมิคุ้มกันต่อโรคนี้มักมีอยู่เพียงชั่วคราว โรคนี้ในบ้านเราถือเป็นสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้ตาบอดริดสีดวงตาเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ทำให้ตาบอด สาเหตุเกิดจากการติดเชื้อริดสีดวงตาซึ่งเป็นแบคทีเรียที่มีชื่อว่าคลามิเดียทาโคมาติส ติดต่อโดยการสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงทำให้เชื้อจากคนที่เป็นโรคแพร่ไปเข้าตาของอีกคนหนึ่ง บางครั้งอาจติดต่อผ่านทางผ้าเช็ดตัวเครื่องใช้ต่างๆที่ใช้ร่วมกัน หรือติดต่อผ่านทางแมลงหวี่แมลงวันที่มาตอมตา นำเชื้อจากคนหนึ่งไปให้อีกคนหนึ่ง การติดต่อมักต้องอยู่ใกล้ชิดกันนานๆมักจะพบพร้อมกัน เอ่อเป็นพร้อมกันหลายคนในครอบครัวเดียวกัน เชื้อนี้จะเข้าไปทำให้เกิดการอักเสบที่เยื่อบุตาขาวและกระจกตาในส่วนที่เป็นตาดำ ระยะฟักตัวของโรคนี้อยู่ที่ ห้า ถึง สิบสอง วัน อาการแบ่งออกเป็นสี่ระยะได้แก่ ระยะแรกเริ่ม มีอาการเคืองตาคันตาน้ำตาไหลตาแดงเล็กน้อยและอาจมีขี้ตาซึ่งมักจะเป็นที่ตาทั้งสองข้างอาการคล้ายกับเยื่อตาขาวอักเสบจากเชื้ออื่นๆจนบางครั้งแยกกันไม่ออกแต่อย่างไรก็ตามถ้าพบว่ามีอาการเรื้อรังนาน หนึ่งถึงสอง เดือนและอยู่ในถิ่นที่มีโรคนี้ชุกชุมหรือมีคนในบ้านเป็นโรคนี้อยู่ก่อนก็อาจให้การรักษาแบบริดสีดวงตาไปเลยถึงแม้ไม่ได้รักษาในระยะนี้บางรายอาจหายได้เองแต่บางรายอาจเข้าสู่ระยะที่สองระยะที่เป็นริดสีดวงแน่นอนแล้วนั่นก็คือระยะที่สองนะครับการอักเสบจะลดน้อยลงผู้ป่วยจะมีอาการต่างๆลดลงกว่าระยะที่หนึ่งแต่ถ้าพลิกเปลือกตาดูจะพบเยื่อบุตาหนาขึ้นและเห็นเป็นตุ่มเล็กๆที่เยื่อบุตาบน มันจะอยู่ใต้นี้ ซึ่งเป็นด้านในของผนังตาบน นอกจากนี้จะพบว่ามีแผ่นเยื่อบางๆออกสีเทาๆที่ส่วนบนสุดของตาดำ ซึ่งจะมีหลอดเลือดฝอยวิ่งเข้าไปในตาดำ แผ่นเยื่อสีเทาซึ่งมีหลอดเลือดฝอยอยู่ด้วยนี้เรียกว่า แพนนัส ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของโรคนี้ เยื่อตาขาวอักเสบจากการแพ้อาจจะมีตุ่มเล็กๆที่เยื่อบุเปลือกตาแต่จะไม่มีแพนนัสที่ตาดำ ระยะนี้อาจเป็นอยู่นานเป็นแรมเดือนหรือแรมปี หากไม่ได้รับการรักษาก็จะเข้าสู่ระยะที่สาม ระยะเริ่มเป็นแผลเป็น ระยะนี้อาการเคืองตาลดน้อยลงจนแทบไม่มีอาการอะไรเลย ตุ่มเล็กๆที่เยื่อบุเปลือกตาเริ่มค่อยๆยุบหายไป แต่จะมีพังผืดแทนที่กลายเป็นแผลเป็น ส่วนแผ่นนัดที่ตาดำยังคงปรากฏให้เห็น ระยะนี้อาจกินเวลาเป็นแรมปี เช่นเดียวกับระยะที่สอง การใช้ยารักษาในระยะนี้ไม่ค่อยได้ผล และจะเข้าสู่ระยะที่สี่ สี่ ระยะของการหายและเป็นแผลเป็น ระยะนี้เชื้อจะหมดไปเอง แม้จะไม่รับการรักษาแพนนัสก็จะค่อยๆหายไป แต่จะมีภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามโรคนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นรุนแรงทุกราย บางรายเป็นแล้วอาจหายได้เองในระยะแรกๆ ส่วนในรายที่มีภาวะแทรกซ้อน มักจะมีอาการติดเชื้ออักเสบบ่อยๆ ประกอบกับมีปัจจัยเสริมอื่นๆ เช่น การติดเชื้อแบคทีเรียเพิ่มเติม ขาดอาหารขาดวิตามิน เป็นต้น ภาวะแทรกซ้อนหากปล่อยไว้ไม่ได้รับการรักษาแผลเป็นที่บริเวณเปลือกตาบน จะดึงรั้งให้เปลือกตาม้วนเข้าด้านใน เรียกว่า อาการขอบตาม้วนเข้า อาการขอบตาม้วนเข้า หรือ อินโทรเปียน นอกจากริดสีดวงตาแล้วยังอาจพบได้บ่อยในผู้สูงอายุที่มีความเสื่อมสภาพของหนังตาทำให้เปลือกตาม้วนเข้าด้านใน ส่วนใหญ่จะเป็นที่ขอบตาล่าง นอกจากนี้อาจเกิดการติดเชื้อการอักเสบการบาดเจ็บหรือการมีแผลเป็นที่เปลือกตา ผู้ที่เป็นขอบตาม้วนเข้าด้านใน มักจะมีขนตาเกร่วมด้วย ควรแก้ไขด้วยการผ่าตัด ส่วนขนตาเกนะซึ่งหมายถึงอาการขนตาแยงเข้าทางด้านใน ยังอาจเกิดจากการติดเชื้องูสวัดกลุ่มอาการสตีเวนจอห์นสัน การถูกสารเคมีหรือความร้อนที่เปลือกตาการบาดเจ็บ หรือการผ่าตัดเปลือกตา ควรแก้ไขด้วยการถอนขนตาดำ หรือการใช้ไฟฟ้า หรือความเย็นจี้ หรือฉายรังสี นอกจากนี้ยังอาจพบความผิดปกติจากเปลือกตาอีกชนิดหนึ่ง คืออาการขอบตาม้วนออก หรือขอบตาแบะ ซึ่งจะตรงข้ามกับอาการขอบตาม้วนเข้า ซึ่งจะพบที่ขอบตาล่างมักพบเป็นความเสื่อมสภาพของหนังตาในผู้สูงอายุ อาจเกิดจากความผิดปกติโดยกำเนิดหรือพบร่วมกับโรคอื่นๆ เช่น อัมพาตเบล ตาโปน ในผู้ป่วยคอพอกเป็นพิษเป็นต้น ทำให้ปิดตาได้ไม่มิด ผิวกระจกตาแห้ง และอาจกลายเป็นแผลกระจกตา นอกจากนี้ยังอาจอุดตันทางเดินน้ำตา ทำให้น้ำตาไหลมากกว่าปกติ อาการขอบตาม้วนเข้านะทำให้ขนตาแยงเข้าทางด้านใน ไปตำถูกกระจกตา เกิดการอักเสบและเป็นแผลกระจกตา ทำให้สายตาพิการได้ แผลเป็นอาจอุดกั้นท่อน้ำตาทำให้น้ำตาไหลตลอดเวลาหรือไม่ก็อาจทำให้ต่อมน้ำตาไม่ทำงานและตาแห้งได้ นอกจากนี้อาจมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนเป็นปัจจัยเสริม ให้เกิดแผลกระจกตาและความเรื้อรังของโรค การรักษาหากตรวจพบเป็นริดสีดวงตาให้กินยาด็อกซี่ไซคลีน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมวันละสองครั้งนาน สี่ สัปดาห์ สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า แปด ปี หญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมบุตร ให้กินอิริโทรไมซินแทน ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคนี้ควรให้ยาป้ายตาเตตราไซคลีน หรือยาป้ายตาอิริโทรไมซิน ร่วมด้วย โดยป้ายตาทุกๆเดือน เดือนละ ห้า วันติดต่อกันวันละสองครั้งเช้าและเย็น ถ้าให้ยาสองสัปดาห์แล้วไม่ดีขึ้น หรือไม่แน่ใจในการวินิจฉัย ควรส่งโรงพยาบาลหรือปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ อาจต้องทำการตรวจพิเศษเพิ่มเติมเช่นการขูดเยื่อบุตาย้อมสีด้วยเกมมาสเตนหรืออิมมูโนฟลูเรเซนต์ การเพาะเชื้อเป็นต้น และให้การรักษาที่เหมาะสมต่อไป ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนควรส่งโรงพยาบาลอาจต้องผ่าตัดแก้ไขเปลือกตาที่เป็นแผลเป็น อันเป็นต้นเหตุของภาวะแทรกซ้อน ในรายที่เป็นแผลเป็นที่กระจกตาอาจต้องผ่าตัดเปลี่ยนกระจกตา ข้อแนะนำโรคนี้ควรแยกออกจากเยื่อตาขาวอักเสบชนิดอื่น ควรสงสัยเป็นริดสีดวงตาเมื่อมีการอักเสบเรื้อรังเป็นเดือนๆและอยู่ในท้องถิ่นที่มีโรคนี้ชุกชุม คำว่าริดสีดวงตา ชาวบ้านหมายถึงอาการเคืองตาคันตาเรื้อรัง ซึ่งอาจมีสาเหตุมาจากการแพ้ หรือจากการติดเชื้อริดสีดวงตาก็ได้ ทั้งสองโรคนี้มีสาเหตุ มีอาการ มีภาวะแทรกซ้อนและการรักษาที่ต่างกัน การรักษาริดสีดวงตาต้องลงมือรักษาตั้งแต่ในระยะที่หนึ่งและสอง ซึ่งเป็นระยะที่มีการติดเชื้อรุนแรง การใช้ยาปฏิชีวนะจะสามารถทำลายเชื้อและป้องกันมิให้เกิดภาวะแทรกซ้อน แต่ในระยะสามและสี่เป็นระยะที่การติดเชื้อเบาบางลง เปลือกตาเริ่มเป็นแผลเป็น การใช้ยาปฏิชีวนะในระยะนี้จึงไม่ค่อยได้เป็นประโยชน์เท่าไหร่ คือไม่สามารถลดหรือป้องกันภาวะแทรกซ้อนได้ และควรรักษาผู้ป่วยที่มีในบ้านพร้อมกันทุกคน จบแล้ว อาบน้ำแต่งตัวทำงานกัน ไป